บุ้ง
อ้าวสวัสดีจ้า
มายืนทำอะไรเหรอจ๊ะผักบุ้ง
รอของมาส่งน่ะ สั่งชุดเดรสไว้ บอกจะมาส่งภายใน3วัน เนี่ยวันที่4แล้วยังไม่มาเลย ตั้งใจจะใส่ไปงานแต่งเพื่อนเมื่อคืนเลยนะ สรุปก็ไม่ได้ใส่อ่ะ เสียดายมากเลยอ่ะ อุตส่าห์ทุ่มทุนเพื่องานเนี้ยโดยเฉพาะ
งั้นนี่ก็ส่งสินค้าไม่ตรงตามนัดหมายนะสิแล้วเราก็ไม่ต้องใช้สินค้าเราด้วย
ใช่
อย่างนี้ก็ขอคืนได้ละสิ
ใช่ขอคืนได้ด้วยนะในกรณีที่ส่งสินค้าผิดนัดหมายหรือว่าสินค้ามีตำหนิชำรุดผิดแบบผิดไซส์แบบที่เราไม่ได้สั่งเราขอคืนได้ภายใน7วันนับจากวันที่เราได้ของมาทางร้านเนี่ยจะคืนเงินให้กับเราภายในวัน15วันด้วย
โหยงี้ก็ขอคืนดีกว่า
ใช่ควรที่จะขอคืนเลยนะเนี่ย
ก่อนซื้อก็เช็คเว็บก่อนนะ มีการจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ หรือเครื่องหมายรับรองการจดทะเบียน การประกอบธุรกิจตลาดแบบตรงหรือเปล่า ผู้บริโภคอย่างเราก็มีสิทธิ์ได้รับความคุ้มครองจ้า
อะไรก็ไม่รู้เข้าบ้านกัน
ไปไหนอะไปด้วย
สายด่วนสคบ1166